ครับคราวนี้ผมก็จะมา เก็บข้าวเปลือกนะครับที่ คัดแล้ว จากตะแกรงกลมนะครับ ตะแกรงกลมตัวนี้ ขนาดหนึ่งฟุตสี่สิบเซนนะครับ ยาวสี่ฟุต ความเร็วรอบสิบแปดรอบนะครับ นี่ครับข้าวไหลนี่ ชั่วโมงละห้าร้อยกิโลกรัมข้าวเปลือก ครับ นี่ดูครับนี่ครับ แล้วนี่ คือ ข้าวที่ คัดออกเนี่ยอันนี้นะครับ มันก็จะเป็นข้าวชั้นสองนะครับ ไม่ใช่ข้าวเสียนะครับ อาจจะมีเม็ดลีบบ้างข้าวแตกบ้าง ที่ถูกคัดออก เครื่องคัด พันธุ์ข้าว จากยนต์ผลดี เอ่อเรียกว่า S แปลว่า seed นะครับ seeding ห้าร้อย เค ครับ ก็สำหรับ ชุมชนวิสาหกิจ ที่ต้องการจะไป คัดข้าวปลูกของตัวเอง ในท้องถิ่น นั่นแหละครับ อันนี้จะดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ